ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่แถวนี้เหมือนเดิมนะครับ แถวบ้านปรือนะครับพอดีเห็นเชฟพ่อของเชฟหลุยนะครับผม มาลากปลาพี่น้อง เพิ่งลงเมื่อกี้เรากำลังเริ่มลากครับเดี๋ยว รอลุ้นครับพี่น้องนะครับมันจะมีปลาอะไรสนใจที่จะติดมองบ้างไหมเหีย <laughs> คือใช้คำว่าปลาสนใจนะ <laughs> ใส่อ้อมไปนี่ไปนู่นครับนี่พี่น้องไปทางนู่นครับ
មកច្រត់ចំណាប់លើ
สเดย
ព្រឹកមិន
นกกระนองนี่ไง
អូយដៃស៊ីកូនចវា
แต่พี่นกกระนองม่วงไง
ទេនោះខាង
โอ้ปลากระสูบครับทางนู้นเยอะโอ้โห
ចំណាប់លើអូឡើង
โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปครับเรื่อยๆครับจะมีปลาตัวใหญ่ไหมติดให้ไหมพวกปลานิลปลาอะไรพวกนี้
พอคนบวง
โอ้ปลาโผล่ทางนู้น
เดี๋ยวนะ
โอ้
មួយមួយគីឡូជាង
เตรเว้ย
ទៅទួ
โอ้
<laughs> มันปุงคู
โอ้ โอ้ม่วงนี่ไง โอ้แกได้ปลาช่อนสองตัวพี่น้องคราวก่อนนะ ตัวละ มันมากะโล
อืมมันปุงคู
โอ้เท่าขวดโค้กอะ ตัวละโลสองตัวพี่น้องโอ้ เอางั้นวันนี้รอลุ้นโอ้โหดูปลาโผล่นู่น รอลุ้นครับวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมพี่น้อง จะมีเท่าขวดโค้กไหม เอาละครับพี่น้องรอนั่งรอครับเออบรรยากาศครับนั่งผิงต้นไม้ เออนะครับ ยังลากอยู่พอดีพี่น้อง รอลุ้นครับ จะมีปลาตัวใหญ่ไหมบรรยากาศบ้านๆนู้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นั่งดูเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปหาปลาหากับข้าวกัน บ้านเราจะเอาอะไรมากมายพี่น้องอย่างนี้เลยชีวิตโอ้ รอลุ้นครับ ลากมาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ใกล้มาเรื่อยๆแล้วครับปัด
ยืดจ่อนะ
นะ
ยืดอ่ะยืดซีจ่อนะ
ตัวไหนให้วัน
ยืดตามโซ่เองเนี่ยนะ
บาท จากเขมรพี่น้องจากเขมรบ้านผม แกถามว่าจะลงตอนไหน <laughs> โอเครอรุ่นต่อไปพี่น้องมาเรื่อยๆแล้วครับใกล้แล้วครับ
นี่จนครึ่งเลย
โอ้โหทีมงานมาอีกแล้วครับผม บอกว่ามีชนอยู่ครับแต่มันหลุดแล้ว มันน่าจะเล็กกว่าตะข่ายครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้มาแล้ว หาร่มหลบก่อนครับ จะมีให้ลุ้นไหมครับวันนี้ วันที่ผมไม่ได้มาเนี่ยแกชอบได้ตัวใหญ่ๆนะครับ น้องแกบอกมีชนแล้วครับมีชน ชนก็ชนนะ กองเชียร์ครับตามกันมาครับ ให้กำลังใจกันครับโอ้โห มี มีชนมีชน ชนใกล้ๆตัวแล้วครับ เนาะ โอ้มีดึงครับมีชนอยู่ใกล้ๆตัวเมื่อกี้อ้า น่าลุ้นครับแบบนี้น่าลุ้นพี่น้อง สงสัย เนา เนา เนา
อะไรฮะ
มันเนาเต้
ตัวนู้นเลยมันได้กนูตรา
ดูพ่อพ่อละปีใบดู ชนเหมือนจะอยู่พี่น้องแต่ไม่รู้จุดไหนครับอ๋อ ลุ้นกันต่อไป กองเชียร์ตามมาเยอะแล้วครับ กองเชียร์แต่ละคนนะครับผมช้างทั้งนั้นนี่ นุ่งนุ่ง <laughs> รอรอปลาตัวใหญ่ก่อน <laughs>
โอ้ละวัดมันบ่บ่ไม่มาลงมาเนี่ย
หนึ่งตัวครับผมจัดไป
เต็มแรง
เต็มแรกมาแล้ว
เต็มเลย
แต่เราตัวคลาติได้เนาะ
อุ้ยแต่
อู้ รั่วมันโผล่ขึ้น
กราวดิ
เฮ้ยกราว
เดินเดินพบ เดี๋ยว
เออพี่น้องพี่น้อง พี่น้องมีดึงตรงนี้ครับ ดึงนี่ดึงตรงไปเนี่ย โอ้ย
<laughs>
ฮะ
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะนะนะไหน วันเวลแล้ววันเวลแล้ว กางเกงในสีชมพูพี่น้องจะลงแล้วเอาลงไหมลงไหม ลงลงเดี๋ยวใกล้ๆก่อนพี่น้อง
ลงที่โถย
อ๋อ
กองเชียร์ดูกองเชียร์
เออ ของของมีค่า
กอง
ชัน
นะครับกองเชียร์แต่ละคนมาแล้ว
ของของมีค่า
ผมจอดตัวจะอู้ดูเนี่ยผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผมจอดตัวโตโอ้โห
มีมีดึงมองอยู่วดวด
เราปตันป่าทมเวียสงัดแกเอง
ตัว
ฮะ
เออตัวตัว
เนาะ
ใกล้แล้วพี่น้อง วงแคบมานิดเดียวแล้วครับเริ่ม
โจตรา
ตัวไปไปเก่งว่าผมตัวปุ๋ย
ตัวใหญ่ชนโอ้โหชนแล้วมีตัวใหญ่ชนแล้ว
กูละลิงแล้ว
ชนแบบวบเลยอ่ะ
โอ้สีชมพู
ลิงเหรอเวียม โลพอดตึกจะเวียมเลย
ยัดยัด
เอาเอาพี่น้อง
ยัดกันเลยยัด
ฮะ
เดี๋ยวนะลงลงนะ
โอ้พี่น้องโอ้สีช่างสดใสเหลือเกินครับผม
โอ้โหโอ้ยลูก
จะนับ
วัดจอดวัด
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ๊ะมันจะจอกนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แต่ตัว ตัวนี้
อืมครับไม่ช่อนกันนิ้นนะเอา
ใน โอ้คุยเมื่อกี้เจ้าเอง
กองเชียร์เตรียมพร้อม ถ้าบอกโดดคือโดด
วัดลดคอเชิงน้อยเจ้ามันจึบ
โดนเนอะเรือนะ ไว้ไว้รู้จะไปประรูป
มาครับรวบมาใกล้ๆพี่น้อง
นู่น ไตรโอ้ยนู่นมามานู่นนู่นไตรนินได้นู่น
ฮะ โอ้โหเห็นดำๆปลานิลครับอันนั้นน่าจะปลานิลครับ
อะไรครับ
ปลาไหนปลาไหนอะ
ปลาอ่อนนุ่ม
เมาเจริญนะ
มีตัวใหญ่ หญ้าเยอะด้วยครับตัวนี้หญ้าเยอะพี่น้องอ่า
เจ็บ
รอลุ้นกันครับผม
เยอะ
ขโมย
สบายนู่น
อนุเจี๊ยบว่าอ๋อปลานิลตัวนี้น่าจะติดแล้วครับไอ้ยา
ไตรนินนะ
อันนี้นินครับรู้ครับแต่ไอที่ลากก่อนหน้าเนี่ยวกวก
นี่หลุด
មានត្រីនេះទៅនោះមិញទេអានេះជួលមិញ
เรื่องนี้
ตะเพียนไอ้หนู
เธอจวนอะไรไหม
យេ វ៉ាបកធ្វើអានេះទុយទុយ ធំឡើង
พี่น้อง มาแล้วครับไกลแล้วครับไกลแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วนะครับ
ตัวหนึ่งแล้ว
แต้มแรกของคุณ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
นู่นนู่น
โอ้โห โอ้โห โอ้หลายตัวเลยครับโอ้โห อีอูอีอูเลยครับ
เฮียนู่น
โอ้โหโอ้
เมาจะเมานี่ดู
โอ้ช้าง
ต่อ
จับเก่ง
เมียนู่นจะนอนหลังลัง
อ่าครับจับแล้วครับจับแล้วจะลงแล้วครับเออโชว์ซิกแพคครับผมตอนนี้
มาต่อเลยจะต่อหอย
មិនទេគឺខ្លាចត្រឡប់លងទឺ
มันจะประรูปจึง
อ่าครับรวบขาแล้วครับรวบ รวบปีนมาแล้วพี่น้อง ลงครั้งเดียวครับไอ้ยะอะไรนู อะไรขึ้นนูอ่ะ ปากกันกีเฮ้ยนูอ่า ปานีจับนี่ไม่ได้ครับบาดมือ
ละ
อ้าวมีกันตระมีกันตระพี่น้อง ลมแรงด้วยลมแรง
ลูกเราจะนับเลย ใบจอ
อืม
ฮะ
เลยมวยตีเลยตรงนั้นนึงไอ้ยะ ตุกมันตุก
មានអានេះធំនោះទៅនោះ
ฮะ ทุ่มเลย ลูกละ ว่าจะตีเวีย
รวบแล้วครับรวบแล้วครับ
จะนับหรอ
เลย
โอ้โหที่
ตกใจกูมองคุก
โอ้ยอันนี้ลองรูดรูดเธอใช่แต่
เป็นกรรม
โอ้โหไม่แล้วโผล่ไม่แล้วตัวนึงนึงแหว
เดาเดาเดา
น่าจะคาดเรา
เอ้ยอย่า เอ้ยหนังหนุ่มเอ้ย
นี่ไงปลาลอยแล้วปลาตาย
สองตัวพี่น้องโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว อืม
ลืมไปน้ำนะกี่
เลยเลยทม
ผม
ทมมีมี
มาเจ้ามาถุง
มีอาทมด้วยมีตัวทมด้วยครับ
รูปหนึ่งเลยผมเชื่อว่า
รวบมาแล้วรวบมาเรื่อยๆครับผมอ่า
อืม
เมาเจริญเจงบา
ยาเยอะครับยาเยอะ
មកแล้ว
ចា ខម
เนี่ยสมาสาหร่ายพันเสียไม้นี่
นะ สวย
สาหร่ายพันเสียไม้แท้
โอ้ ชื่อมันเรียกยากเท่าแล้ว
เดี๋ยวได้ไหมเนาะ
ฮะ
โน
อุตปรึก
โอ้ลือแต่ปรืด
อะปรืด
อืมทมไหมเดี๋ยวจวลนมวย
โอ้พี่น้องมองดังปรืด
เดี๋ยวนี้ไปจบเฮ้ย
มองดังปรืดเลย น่าจะไปแล้ว
ตายเตอ นับแล้ว
ទេបកត្រីបាទ
เอา
ចេញមួយបានត្បាត
ไปแล้วครับ
ได้แล้ว
ได้ยิน
อ่าผมไม่
โอ้ปลาคอใหญ่ ขึ้นมาปลาคอใหญ่ เออหลุด
ฮะ
ตีเองไหม
โอ้โห
ហ្នឹងហើយ
สองฝ่ามือ สองฝ่ามือไปจ้อยพี่น้อง มองฉีกเลยครับ เฮ้ย
เฮ็ดอายุโมปนาดาเตี้ยด้วย
อ้าวพี่น้องครับไกลแล้วครับ โอ้โห
เยี่ยมไม่ได้ติดกีมูรึบพายเลย
โอ้โห รอลุ้นครับรอลุ้นจะยกขึ้นมาจะกี่ตัวครับผม ตัวใหญ่ไปแล้วนะครับ เสียดายครับ อ่า
មកច្រើន
ขโมยเจริญ
មក
แน่ๆเห็นแล้วครับสามตัว คิดว่าประมาณห้าตัว
คือประมาณนั้น
พอเห็นก่อนหน้านั้นหนึ่งหรือสองจำไม่ได้ไอ้ยา อันนาว
ตัวซีดซาดซีดซาดโอ้เจ้าตัว
ซีดซาดทำไมต้องซีด
រងា
เงีย
คือทาฮอร์ด
เอาเอาพี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ทันทันทัน
ปุ๊ด
นอยัง
ជប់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 ចង់សិតទៅរបូត
จางเซน ที่แน่ๆมีปลาคออยู่ตัวหนึ่งครับ
อืมเรียน
เมียนพ้อง
ចេញមកដល់ហើយនោះគួយនោះ មក
มาปลาคอในกางเกงครับ
อ๋อลืม ลืมเลือกเลย
เนี่ยแซวพี่น้องแซวไปแล้วครับ
แทนที่แค่เงี้ยนะเราเวียมเคยเนาะ
มีการซ่อนปลาคอใหญ่ในกางเกงนะครับเออ อ้าวสามตัว ปึ๊บ ปึ๊บ
เว้ยเรื่องได้โมงนี่
อันนี้ประมาณหัดม่วงนี่
នេះហាំប្រាំបួន ដប់ហាត់នេះ
สิบศอก
บุญ
ប្រាំបួន ដប់ហាត់ទៅ អូកៅស៊ីកៅ ហាត់ណា
นะครับตะข่าย ยาว
สิกอด
ยาวเก้าศอกครับ
อยากเอาโศกสามสิบโศก
ปืด ปืด
បាត់អធំហើយណោ
រួចហើយ មិញ
เสียดายทม
ចេញបាន
เสียดายตัวใหญ่พี่น้องหลุดไปแล้วอู้
យ៉ាច្រើន ច្រើន
ยะ ยะ
ประมาณนั้น
ยะ
គិតបានស្នាមច្រើន
ดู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 
គេតែតែលុតពុតពុតពុត
មក
เออ
เลยจะโน
เออนี่ นี่ได้ได้อะก็ต้องกลุ่มดิ
ก็หน่อยกรุงลูก
เออ โน่
ผักเขียตื้อ
เอา
มือมา
มันยังมาทาด้วยประมาณตู้ไหม
พ่อมัวไอ้เปียเดินดาวเฮ้ย
เกือบมือมา
ห้าตัวจริงๆนะ
ขโมย หกตัว
นี่มือดีเลย
ประมูล
หกตัวครับผมพี่น้องโอ้โห หกตัวก็อิ่มอยู่ครับเนี่ยทั้งมากันทั้งหมดนี่อิ่มอิ่มอิ่มครับผมอิ่มอิ่ม <laughs> เอออันนี้สามตัวคนเดียวครับผม
ไม่อิ่มหรอกสองคนนี้เอาไปแล้วสาม
ตลอดก็ครึ่งตัว
<laughs>
อีบัตโคด้วยตัวนี้
เสียดายปลานิลใหญ่พี่น้อง
นุ่มกัน
เสียดายปลานิลใหญ่ครับนี่
โอ้ไม่แรงจนมันนอนจุ๊บ
โอ้สองฝ่ามือครับ
โอ้ยไง
เลย
<laughs> โอเคพี่น้องพอดูจบก็แยกย้ายกันกลับบ้าน <laughs> อานุ่มแบกมองอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้แค่นี้เลยครับผมโอ้ลุ้นกันเจนครับ
นี่ก่อน
อ่า
จับกูบ้า
โอ้
พี่น้องมันยากลำบากนี่ครับ มองยาวๆนะครับ
โอ้จึงจะเปียอัน
ตอนนี้ก็มาดูครับช้างขึ้นต้นไม้แมมมอส อะไรเงี้ยบะเพื่อบะ พัว
ฮัลโหล
ติด
ជឿបទៅធ្វើអាច
ติด ติดร่องโอ้กำเอ้ยทาโอ้ ติดร่องพี่น้องโอ้ เอา ก็ดูครับยาวไม่ยาว
มือได้จ้าตู้
ได้จบปรุงเรื่องพี่
โย
เอาเอาติดติดติด
ไอ้มือรวนก็ได้ได้ตรงเชือบเออเชือบแม่นะ
ติดติดในร่องโอ้โอ้ ว้าย
ปากอาบเดิมโยกันเลย
ว้ายตายแล้วพี่น้อง ลงยังไงได้ดิโอ้โอ้
ได้จูรวนเด้ได้ขอรวนนะอยู่ใจซะเนอะ
โอ้ย เจอ ช้างติดง่ามไม้ครับ
อยู่ใจสั้น
เราตัวจุดจุดโกนจุดโกน
พี่น้องยาวขนาดไหนดูโอ้เอา
รับต่อไป មកនេះមកនេះ
โอ้ดู
នេះ អឺ
แกะกันยาวเหยียดครับผม โอ้บรรยากาศครับเอ้า ลงมาได้เฉยครับพี่น้อง
คนโหดอ่ะ
บรรยากาศครับผมการแกะมองที่สวยที่สุดในโลกครับตอนนี้โอ้เหมือนงานพรีเวดดิ้งเลยครับ หกตัวครับผม คนแกะหกคนพอดี
คนละตัว
คนละตัวครับผม
ลงน้ำหนึ่งคน
ผมได้เลขสอง
<laughs>
แต่จอตึ้งจอเรียหน่อยเรือรถไฟ